Girl, that party was so loud last night.
I know, right? Oh wait, Sal's gonna wait for us.
Oh yeah.
I think we're gonna wait. Let's go over there. Hi, Sammy Proud.
Hi.
I need you so much.
I miss you too.
Let's get to the car.
Okay.
แม่ แม่เออ
จ้า นุ้ย
คะ
มา มาช่วยแม่แทงต้มมา
บ่าว บ่าว บ่าวมาช่วยพ่อก่อไฟเนาะ
ไฮ ลูกไม่ได้ชื่อบ่าวแล้วนะ ลูกชื่อเชอรี่ ให้ลูกไปก่อไฟ ลูกหน้าเสียแม่น ให้ลูกอยู่กับแม่ว่า
เออ เด็กสมัยนี้มันเป็นพันนี้ ไอ้ก่อไฟให้มันทำไรมันก็ทำไม่ค่อยเป็นอายุนะ เออ บ่าว บ่าวมาเอาต้มไปฝากป้าทานะลูกนะ
ได้ครับพ่อ
เป็นธรรมเนียม
แม่สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะลูก
หนูพาเพื่อนมาค่ะ คนนี้ชื่อแซมมี่ อันนี้ชื่อพราวค่ะ มาจากอังกฤษกับเนเธอร์แลนด์
ค่ะ สวัสดีค่ะลูก นั่งค่ะ นั่ง นั่ง นั่ง
แม่ทำอะไรคะ ของเยอะแยะเลย
แม่ว่าอีแกงสมลมลูก ต่อเช้าอีไปวัดทำบุญเดือน 10 กัน ค่ะ
ดีเลย พราว แซมมี่ Tomorrow let's go to the temple.
Okay.
ป้าทาเออ ป้าทา
ครับ ว่าพรือลูก
พ่อเอาหนมต้มมาให้
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมาก อ้าว นั่งลูก นั่ง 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 ดีเลย เดี๋ยวต่อเช้าได้ทำ ได้กินกับแกงสมลม ต่อเช้าเราไปวัด ถึงเดี๋ยวป้าทำแกงสมลม กินกับต้มพอดีเลย กินรวมกันต่อเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรนี่ ขูดพร้าว
ขูดพร้าวลูก
ขอหนูเลยนี่ ให้หนูช่วยนะ
ได้ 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 เออ พอดีเลย กำลังต้องการคนช่วยขูดอยู่ เอาลูกเอา
มาค่ะ
นะ เอาครับ
มา เดี๋ยวลูกช่วยทิ่มเครื่องเองค่ะ
What is this?
อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าสะตอ
สะตอ
สะตอ
หนูขอเป็นลูกมือได้ด้วยไหมคะ
ฮ่า
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ แล้วมาเมื่อใดไซไม่บอก
เซอร์ไพรส์ค่ะแม่
ไอ้ยา มา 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 มาเร็ว น้องๆ กำลังทำแกงสมรมอยู่พอดีลูก มาเร็ว
ค่ะ
มาช่วยกัน
ไม่มาได้พรือคะแม่ งานเดือน 10 ทั้งที ไม่ว่าหนูอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หนูต้องหลบมาค่ะแม่
นั่นแหละ นั่นแหละคนใต้ของแท้ลูก
ค่ะ แล้ว
มา
แกงอะไรคะแม่นี่
แกงสมรมนี่ลูก เนี่ย แต่แม่ใช้ไก่ วันนี้ใช้ไก่
แกงสมรมนี่กินที่ไหนก็ไม่หรอยเท่ากินบ้านเรานะแม่นะ
มันแน่ลูก
เดี๋ยวพี่มาช่วยนะคะ
What is แกงสมรม
แกงสมรม Ingredient is mixed vegetable, coconut milk, curries, and chicken. Prao, do you know this?
No, what is that?
เคย You say?
<laughs> เดี๋ยวพอเสร็จเราไปแกงกันเลยนะ ปอกต้มมาลูก ปอกต้มเสร็จแล้วกินกับแกงได้เลยนะคะ แกงสมรมต้องกินกับต้มค่ะ อร่อยไหมคะ
ของกินบ้านฉันในชามบ้านเธอ รสชาติไม่เหมือนที่ไหนเลยเธอ
Proud! Auntie gave us so many vegetables. What should we cook for dinner this evening?
How about, oh, how about แกงสมรม?
แกงสมรม?
Yeah.
Yeah, sure. Let's do it.
ของกินบ้านฉันในชามบ้านเธอ รสชาติไม่เหมือนที่ไหนเลยเธอ มิตรภาพข้ามแดนตามมาถึง